ด้านคุณอ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าเจอกันต่อในช่วงเย็นนะคะ มาอัปเดตภาพตลาดกันนิดนึงนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์ จุดจุดห้าสามจุด <laughs> มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะคะพี่อ๋องค่ะ ยังคงเหมือนเดิมไหม
ครับ
พรุ่งนี้จะวางแผนการเทรดอย่างไรต่อดี
ก็ ก็จะเห็นภาพแบบสวิงขึ้นสวิงลงอย่างเงี้ยนะครับ อืม แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ พอแบบ เผลอหน่อยก็อาจจะแบบมี new low อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นแบบ
อืม
อ่า pattern แบบประมาณ sideway down นะครับ อันนี้ก็
ค่ะ
เอ่อ ตัวกรอบบนเนี่ยก็จะมีแถว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดนะครับ อ่า ตลาดก็อาจจะดูยังขาดปัจจัยหนุนอยู่นะครับวันนี้ที่แบบขึ้นอาจจะเป็น
อืม
เอ่อ ตัวเงินที่แบบ rotate เข้ามาในส่วนกลุ่มแบงค์ที่มันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่นะครับ มีน้ำหนักต่อตลาดก็เลยเห็นตลาดแบบ เอ่อ เป็นภาพแบบการ การปรับตัวขึ้นประมาณสักสิบกว่าจุดนะครับ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยหนุนแล้วก็ยัง ยังคง เอ่อ ขาดอยู่นะครับ เอ่อ กรอบบนก็จำกัดที่บอกหรือว่าถ้ามากกว่านั้นก็คือแนวเดิมแถวประมาณ
ค่ะ
เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดนะครับ ส่วน
ค่ะ
เอ่อ ด้านล่างตัวนี้มีกรอบล่างอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าหาก เอ่อ ไม่ต่ำกว่าแกว่งด้านข้างไปสักระยะหนึ่ง ถ้าเริ่มหลุดต่ำกว่าก็อาจจะเห็นภาพแบบลงไปแถวโลเดิมก็คือบริเวณ หนึ่งห้าหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่าเนี่ยก็จะเห็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ตลาดก็ดูแล้วยังมีดาวไซด์อยู่นะครับ
อืม
ท่ามกลางในตัวการแพร่ระบาดแล้วก็ เอ่อ พวกตัวเลขเศรษฐกิจจากเนี้ยนะครับ เราน่าจะเห็นแบบเริ่มแบบเป็นตัวเลขที่แบบสัญญาณชะลอตัวนะครับ
ค่ะ
ก็จะสะท้อนมาถึง earning ไตรมาสสามของ ของ เอ่อ ทั้งตลาดเราหรือว่าต่างประเทศนะครับ มันจะเป็นอ่า
ค่ะ
จะเป็นภาพของการชะลอตัวนะครับฉะนั้นดัชนีที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็
อืม
เอ่อ ยังคงต้องระวังภาพของการ take profit นะครับ อืม หรือว่าด้านดาวไซด์อ่ะ
ค่ะ
นี่ก็ยังเข้าเน้น เอ่อ ลักษณะการเข้าตลาดแบบเก็งกำไรอยู่นะครับก็ยัง
อืม
เอ่อ เน้นใน ในแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งตอนเช้า
ให้เก็งกำไรไว้สองตัว
ที่ให้ก็เป็นกลุ่มรับเหมานะครับ
อืม
อืมก็ยังได้อยู่ถ้าไม่ต่ำกว่ากรอบล่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
หรือว่าวางแผนก็คือซื้อ เอ่อสองไม้ที่บอกทั้ง ไอ ทีดี
อา
แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวยูนิคกันนะครับ
ยูนิอืม
ก็จะมีที่ เอ่อถ้าใส่ที่ สองจุดหนึ่งหก ไปแล้วก็จะมีที่สองจุดศูนย์แปด
ค่ะ
นะครับเป็นจุดซื้ออีกไม้หนึ่งแล้วก็
อา
เอ่อต่ำกว่าสองบาทนะครับใช้เป็นจุด cut loss ด้านบนเนี่ยมี สองจุดสาม แล้วก็อีกแนวหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่แถวๆ
ค่ะ
ประมาณสอง เอ่อ สองจุดสี่สี่ นะครับส่วนยูนิคเนี่ยก็
จุดสี่
หกจุดสี่
อืม
แล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้า นะครับ
ค่ะ
อ่าต่ำกว่าหกบาท หกจุดศูนย์ห้า นะครับใช้เป็นจุดในการ cut loss ด้านบนมีประมาณ อ่าแถวๆใกล้ๆประมาณเจ็ดบาทนะครับก็
อืม
อ่าถ้าไม่ต่ำกว่ากรอบล่างที่บอกก็ยังได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของ เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ยังดูกรอบบนที่เก้าหนึ่งหกนะครับถ้ายังไม่สูงกว่าไม่ทะลุก็ยังใช้เป็นจุดในการ hold short จุดที่เหลือก็รอปิด แถวๆประมาณเก้าร้อยจุดนะครับหรือ
ค่ะ อืม
ใครจะเล่นก็ใช้จุดนี้เป็นจุด cut loss นะครับถ้าสูงกว่า cut loss แล้วก็ ตัวล่างก็ปิดที่บอกเก้าร้อย แปดร้อยเก้าสิบห้า แปดร้อยเก้าสิบจุดนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัว เซ็ต ห้าสิบ Future ส่วน Gold Future เนี่ย จี โอ ยู สองหนึ่ง ก็ยังเป็น hold hold long ไว้อยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเห็น แถวประมาณหนึ่งแปดศูนย์หก หนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับเปิดเพิ่มแล้วก็
อืม
ต่ำกว่า แถวบริเวณหนึ่งเจ็ด เก้าสองนะครับใช้เป็น
ค่ะ
จุดในการ cut loss นะครับส่วนด้านบนเนี่ยนะครับก็จะมี ส่วนของ ตัวแนวต้านนะครับมีที่ หนึ่งแปดสามสี่แล้วก็หนึ่งแปดห้าห้านะครับ
ค่ะ
ด้านบนนะครับส่วนจุด cut เอ่อเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าหกนะฮะหนึ่งเจ็ดเก้าหก
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าไม่ดี
หนึ่งเจ็ดเก้าหก ค่ะ
ครับผม
ต่ำกว่าไม่ดี
ครับ
โอเค ขอถามเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นสื่อสารนิดนึงสิคะพี่อ๋อง ทั้ง Advance ดี แท็ก Intouch อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่มีอยู่ควรจะทำยังไง หรือว่าควรที่จะไปรอรับได้ไหมคะ
ครับ
อืม
คือคือถ้าตัวหลักอะง่ายๆเลย เห็นแดงๆอะซื้อ
อ่าแดงๆซื้อเหรอ
นะครับเห็นเขียว
<chuckles>
เห็นเขียวไม่ต้องซื้อเพราะ สังเกตไหมมันสับกลุ่มไปสับกลุ่มมาคือโรเตทกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เพราะนั้น
ค่ะ อืม
อ่าเราก็ อาศัยแบบตอนซื้อซื้อตอนแดง
ตอนแดงๆเนาะ
นะครับแล้วก็ซื้อถือหน่อยถ้าเล่น
อืม
ระยะสั้นคงจะยากอะนะครับอย่างพอมันขึ้นมาสักระยะหนึ่งมันจะขึ้นต่อไหมมันก็
ค่ะ อือฮึ
เอ่อดูแล้วยังยากอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกตลาดมันขาดปัจจัยหนุนนะแล้วแบบ
อืม ค่ะ
โฟมันเป็นโฟของ น่าจะเป็นหลักเป็นสถาบันนะที่แบบโยกเข้าโยกออกอย่างเงี้ยเพราะต่างชาติคงจะ
อืม ค่ะ
เล่นยากเพราะว่า
อือฮึ
เงินบาทมันอ่อนนะมันเข้ามายากอยู่แล้วอะนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าอย่างแบงก์วันนี้ขึ้นเดี๋ยวพอ ซื้อไปอ้าวทำไมไม่ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยก็เออซื้อตัวแดงซื้อตัวแดงๆอะนะครับกลุ่มหลักแบงก์สื่อสาร
ลง <chuckles> ค่ะ อืม
ซี พีโอ
ค่ะอ๋อ
เอ โอที อย่างเงี้ยนะครับอืมไม่ต้องคิดเยอะคิดง่ายๆพอละซื้อตอนแดงแล้วก็
โอ้ <chuckles> ได้
เอ่อซื้อถือระยะกลางยาวดีกว่าเพราะว่า
ค่ะงั้นขออีกคำถามหนึ่ง
ระยะสั้นน่ะ
ค่ะ
จะไปหวังเก็งระยะสั้นกับมันเนี่ยอาจจะยากครับเอาว่าไงครับผมครับ
พอพูดว่า ค่ะ จะถามว่าที่บอกว่าซื้อตอนแดงๆ เพราะว่าเห็นมีอีกกลุ่มหนึ่งก็แดงเหมือนกัน แล้วพี่อ๋องก็เคยพูดถึงด้วย ก็คือกลุ่มของกลุ่มเดินเรือ
ครับ เดินเรือเนี่ยมันเป็นตัวเก็งกำไรอาจจะต้องดูจับจังหวะในการเข้านิดหนึ่งเพราะว่า
อืม อ๋อจับจังหวะอีกทีนึงอืม
ราคามันมันขึ้นมาเยอะอะในวันเนี้ยแล้วค่าระวางมันมันไม่ขึ้นนะครับก็เลยง่ายๆคือเช้าทุกเช้าก่อนตลาดเปิดดูค่าระวางถ้าเมื่อไหร่ค่าระวางเป็นสีเขียววันนั้นเล่นเรือแต่ถ้าวันไหนค่าระวางแดงก็ไม่เล่นอย่างวันนี้มันตอนเช้ามันเอ่อเป็นแบบภาพชะลอไงแล้วกลุ่มเดินเรือมันขึ้นมาสองวันแล้วก็อาจจะเป็นภาพแบบการแบบโดน
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม
take profit นะครับอืมตอนนี้ตัวนี้ก็ยังพอเล่นได้แต่ว่าต้องอาศัยตัวที่นี่ค่อยๆช่วยหน่อยแล้วก็มันถือไม่ได้นะคือต้องเล่นเป็นแค่แบบการเก็งกำไรเพราะว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาเยอะแต่ถ้าพูดถึงแบบเอ่อซื้อตอนแดงอาจจะเป็นตัวหลักมากกว่านะครับอย่างเช่นแบบเอ่อแบงก์อย่างเงี้ยตัวสื่อสาร
อืม ค่ะ
Advance เอ่อ ดีแท็ก
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นแบบตัว
อือฮึ
เอ โอ ที ซี พี โอ ซี พี เอ็น อย่างเงี้ยโอเคได้ครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะ พี่อ๋องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ ก็